มันเป็นงานที่ไหนนะคะ
ดู เอ็ม วี แล้วนะน่ารักมากเลย
สวยไหม
น่ารักมากเลย
เปลี่ยน
พี่ซัน
เอ็ม วี น่ารักมากเลยอ่ะ
มาก
เห็นเห็นไอจีที่พวกพี่ กลับไปดูไอจีนะ
เมื่อวานดูที่ตึกกิ๊กกันใหญ่เลย
เออกิ๊กกันลั่นตึกเลยอ่ะ
ชอบชอบชอบบอสหน้าเหวี่ยงเหวี่ยงอ่ะคุณเออหน้า
ชอบคนรักสัตว์
ชอบคนรักสัตว์ก็ไม่บอก
ชอบคนรักแมว
เรารักแมว พี่มีรักสัตว์อ่ะเห็บเหา
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์แกงบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันนะครับขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะคะ
เมื่อกี้ได้เต็งของไม่ใช่หรอ
อ๋อนั่นมีมีรูปนั้นได้ด้วย
ปันปันเข้าหรอเดี๋ยวพี่ไปหา
ไม่เคยเจอที่ตึกเลยเนี่ย
ไม่เคยไปเหมือนกัน พี่ขอรูปนึงได้ไหม
โอ้ยเห็นไหม จะสูงเท่ากัน ขอถุงทรายด้วยครับ
เอ็ม วี น่ารัก
เอ็ม วี แอบเห็นมันมีถุงทรายด้วยอ่ะ
สูงลิฟต์เลยอ่ะ
กี่ช็อตนะพี่ก้อน
นู่นนี่นี่จีจี
ชอบฉากตอนที่
ไม่มาแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณนะครับกลับดีนะ
นะคะ พี่ใครอยู่ที่โต๊ะมานี่กันหมดเลยแล้ว
ค่ะ